ทำไมธาตุชีวิตนี้ถึงต้องอาศัยนามธาตุอันเป็นความคิดนึกอารมณ์อยู่ตลอดเวลาเลย ก็เพราะนามธาตุมันเป็นธรรมชาติที่อยู่คู่กับจิต เมื่อมีธาตุหนึ่งตัวย่อมมีพลังงานที่หมุนรอบธาตุนี้เป็นพันธะ เป็นเหมือนขั้วบวกขั้วลบ เป็นเหมือนอิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอน ที่หมุนรอบตัวเองอยู่ตลอดเวลา นี่คือคุณลักษณะธรรมชาติธรรมดาที่ทำไมคนบนโลกใบนี้ไม่มาสอนเรื่องแบบนี้ ก็ไม่รู้อีกนั่นแหละ เพราะธรรมชาติของสัตว์โลกคิดได้แค่ไม่บวกก็ลบ ทุกข์ก็ต้องหาสุข หาความสุขมันจะได้ไม่ทุกข์ไง ผู้ฉลาดเหลือเกินสัตว์โลก วิธีแก้ทุกข์ก็คือเราไปหาความสุข ทุกข์เพราะอะไร ทุกข์เพราะจนนะ เราต้องหาเงินเยอะๆจะได้มีความสุข เนี่ยคิดได้แค่นี้ เรียนจบด็อกเตอร์มาก็คิดได้แค่นี้ เพราะธรรมชาติของจิตเขาอาศัยนามธาตุอันเป็นของคู่อยู่ตลอดเวลา มันจะปรุงแต่งของคู่อยู่ตลอดเวลาเสมอ พวกเราจึงอาศัยการคิดไปในฝ่ายบวกกับคิดไปในฝ่ายลบแค่นี้ แล้วก็คิดไปในฝ่ายกลางๆ นึกไปในฝ่ายบวก นึกไปในฝ่ายลบ นึกไปในภาพที่ดีๆ งามๆ เป็นกุศลนะ ไม่นึกไปในฝ่ายอกุศล นึกแบบกลางๆ เป็นต้น มีอารมณ์ก็มีอารมณ์ไปในฝ่ายสุขเด้อ อย่ามีอารมณ์ไปในฝ่ายทุกข์ ให้มีอารมณ์เฉยๆ เป็นต้น แม้แต่รู้ก็รู้ให้เท่าทันนะ อย่าเผลออย่าหลงนะ ให้รู้ให้เท่าทัน เนี่ยฝึกกัน แต่ไม่รู้เลยว่าธรรมชาติปรุงแต่งเหล่านี้ เขาเป็นธรรมชาติ เป็นอาการของจิต เป็นกิริยา เขาไม่ใช่จิต เขาไม่ใช่เรา เขาไม่ใช่ต้นธาตุ เขาเป็นเพียงอาการ เนี่ยทำไมไม่มีใครมาพูดมาบอกมาสอน ย้อนเข้ามาแบบนี้ ให้เห็นง่ายๆ เข้าใจได้โดยง่าย เมื่อได้พิจารณาธรรมนี้ย้อนเข้ามา เราก็จะเห็นว่า จิตหรือธาตุชีวิตนี้ เขาได้อาศัยพันธะนี้ อาศัยพลังงานนี้ อาศัยนามธาตุนี้ ในการปรุงแต่ง รับรู้แล้วก็ปรุงแต่ง ส่งกระแสพลังงานนี่แหละ พลังงานที่เป็นฝ่ายบวกฝ่ายลบฝ่ายกลางๆเนี่ย จะเรียกว่าเป็นอิเล็กตรอน โปรตอน นิวตรอนก็ได้ ที่มันอยู่รอบต้นธาตุนี้ เนี่ยพลังงานถึงเป็นอะไรที่ มันส่งออกไปเกาะ ส่งออกไปยึดส่งออกไป เหนี่ยวนำนั่นเอง เหมือนกับนี่แหละธาตุแต่ละตัวมันเกาะกันได้ไง ทำไมให้ ออกซิเจน2ตัว เกาะกับไฮโดรเจน1ตัวได้จนกลายเป็นน้ำมันเกาะกันได้ไงทำไมมันเกาะกันแล้วกลายเป็นน้ำได้ สิ่งที่ไม่มีรูปร่างทำไมเกาะกันแล้วกลายเป็นรูปร่างได้ ออกซิเจนพวกเราว่ามันมีรูปร่างไหม ออกซิเจน2ตัวเนี่ยมันมีรูปร่างไหมมันไม่มีรูปร่างมันเป็นน้ำ เป็นพลังงาน ไฮโดรเจนเนี่ยมันก็เป็นพลังงานเป็นธาตุที่ไม่มีรูปร่างเรียกว่าอุปมาว่ามันเป็นนามแล้วกัน ทำไมนามธาตุเหล่านี้ สามารถเกาะรวมตัวกันเป็นรูปธาตุได้มันกลายเป็นน้ำขึ้นมาได้ น้ำเนี่ยเป็นรูปขึ้นมาแล้วนะเป็นรูปแห่งน้ำขึ้นมาแล้วนะพอแยกมันออกมามันกลายเป็นก๊าซซึ่งไม่มีรูปร่าง เป็นออกซิเจนเนี่ย ออกซิเจนมันมีรูปร่างซะที่ไหนเล่า พวกเราเห็นไหม ทีนี้พอเรา เจาะลึกลงไปสิ ในออกซิเจนเนี่ย มันเกิดมาจากไหนออกซิเจน ซูมเข้าไปในเนื้อออกซิเจนน่ะ จะเอาอะไรมาเข้าไปส่องออกซิเจนได้ <laughs> เอาอะไรไปส่องขยายนามธาตุนี้ได้ ถ้าส่องขยายเข้าไปในออกซิเจนนี้ได้พลังงานนี้ได้ เราจะไปเจอ ว่าในออกซิเจนนั้นก็มีธาตุต้นกำเนิดของมันอีก อันเป็นธาตุใสๆธาตุใสๆนี้ มีพลังงานที่อยู่รอบธาตุใสๆนี้ และพลังงานนี้มีคุณลักษณะที่เรียกว่าออกซิเจน เนี่ย ย้อนเข้าไปดูมันจะเห็นว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นมาจากต้นธาตุทั้งสิ้น เพราะงั้นพลังงานทั้งหลายนั้นนามธาตุทั้งหลาย มันถึงเป็นส่วน ที่ทำหน้าที่ ก่อรูปร่างแห่งรูปธาตุขึ้นมา เป็นวัตถุขึ้นมา ดวงดาวทั้งหลายเกิดขึ้นมาจากไหนพวกเราแตกดวงดาวระเบิดดวงดาวไปมันเหลือแต่เศษฝุ่นใช่ไหม เศษฝุ่นมาจากไหน เนี่ยเศษฝุ่นเราเนี่ยมาจากไหนมาจากพลังงาน พลังงาน ที่เรียกว่านามธาตุนั่นแหละที่มันหมุนตัวเหวี่ยงตัวด้วยความเร็วสูง มันถึงได้ก่อมันถึงได้แตกตัวมากลายเป็นเศษฝุ่นขึ้นมาได้ เรียกว่ามันก่อให้เกิดพันธะที่เกาะตัวกันเป็นพันธะเล็กๆเกาะตัวกันขึ้นมา พลังงานถ้ามันเคลื่อนตัวด้วยความเร็วสูงมันจะก่อรูปลักษณ์แห่ง รูปธาตุขึ้นมาเสมอ รูปธาตุมากมายมหาศาลเกิดขึ้นมาจากพลังงานที่หมุนตัวด้วยความเร็วสูงนั้นและ มันเกิดการแยกตัวแห่งอิเล็กตรอนโปรตอนนิวตรอนนั่นเอง แล้วก็เกาะกลุ่มแห่งลักษณะแห่งพันธะนั้นๆก่อเป็นรูปร่างแห่งพันธะแต่ละตัวเป็นเศษฝุ่นที่มีลักษณะแตกต่างกัน เพราะงั้น ธาตุของวัตถุธาตุทั้งหลายรูปธาตุทั้งหลายจึงมีรูปลักษณ์แตกต่างกันมหาศาลหาที่สุดไม่ได้ด้วย เป็นเพชรเป็นพลอยเป็นดินเป็นหินเป็น ของหยาบของละเอียดโอ้เป็นได้หมดทุกอย่างเป็นธาตุบางตัวที่มีพลังงานมหาศาลสุดๆธาตุบางตัวเข้าใกล้มันไม่ได้เลยเพราะมันมีพลังงานมากธาตุบางตัวเป็นวัตถุธาตุเล็กๆแต่มีพลังงานมหาศาลเข้าใกล้ไม่ได้ ธาตุบางตัวนี่ ไปจับปุ๊บมันจะไหม้ทุกอย่างเลยเผาทุกอย่างเลยธาตุบางตัวไปจับปุ๊บมันจะทำให้ทุกอย่างแข็งตัวไปหมดเลย ธาตุบางตัวไปแตะปุ๊บจะเกิดไฟฟ้าอย่างรุนแรงทำลายทุกสรรพสิ่งเลย เนี่ยทั้งหมดนี้เกิดจากพลังงานที่มันเหวี่ยงตัวด้วยความเร็วสูงทำให้เกิดการแตกตัวแห่งธาตุ เรียกว่าพันธะมันแตกตัวออกทำให้เหนี่ยวนำเกิดลักษณะแห่งธาตุแตกต่างกันออกไป108เลย ซึ่งมัน เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาแห่งธาตุ จิตเราก็เป็นอย่างนั้นแหละ จิตเราเป็นธาตุต้นกำเนิด เมื่อมันได้รับการกระทบจากสิ่งใดๆก็แล้วแต่ที่มากระทบ ธาตุตัวนี้ มันก็จะ ก่อยึด สิ่งที่กระทบนั้น เมื่อได้รับการกระทบมันเกาะยึด มันก็เกิดเป็น สิ่งมีชีวิตขึ้นมา ก่อยึดรูปธาตุเล็กๆนั้นเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมา ด้วยแรงพลังงานที่เหนี่ยวนำให้มันไปเกาะไปยึดนั้น และแรงพลังงานที่ตัวจิตซึ่งเป็นธาตุ ที่มันมีนามธาตุห่อหุ้มตัวมันเนี่ย ที่พวกเราสร้างกันทุกวันเนี่ย พวกเราสร้างพลังงานแบบไหนไว้อะที่มันหมุนรอบตัวเราหมุนรอบธาตุบริสุทธิ์ พวกเราปรุงแต่งแบบไหนปรุงแต่งแต่เรื่องเครียด นั่นแหละมวลพลังงานที่เป็นฝ่ายเครียดนั่นแหละมันหมุนรอบธาตุบริสุทธิ์ของเราอยู่ตลอดห่อหุ้มธาตุบริสุทธิ์เราอยู่ตลอด แล้วมันก็เหนี่ยวนำไปให้ไปเกิดเป็นรูปลักษณ์แบบนั้นรูปลักษณ์แบบนั้นเรานั่นแหละเป็นผู้สร้างมันขึ้นมาเอง ด้วยธาตุชีวิตแต่ละธาตุชีวิตได้สร้างมวลพลังงานห่อหุ้มตัวเองเป็นลักษณะแห่งธาตุสีสันต่างๆ ที่เรียกว่าสีสัน จริงๆ มันไม่ใช่สีสันนะ เป็นมวลพลังงานในลักษณะแตกต่างกันเนี่ย ที่เป็นอารมณ์ต่างๆ ความคิดต่างๆ มโนภาพต่างๆ และลักษณะแห่งความคิดแต่ละแบบมีมวลพลังงานแตกต่างกันยิบย่อยออกไปเป็นหาที่สิ้นสุดไม่ได้เลย เป็นอนันต์ มันเหนี่ยวนำกันและกัน เกาะเกี่ยวกันและกัน มันถึงกันไปหมดเลย ก่อรูปร่างรูปลักษณ์ขึ้นมาทั้งสิ้นนะพวกเรา สร้างกันขึ้นมาทั้งสิ้นเลย จนหาต้นหาปลายไม่ได้ว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไง ทำไมมันไปได้ มันเป็นอย่างนี้ได้ไง มาเกิดเป็นนี่ได้ไง เป็นนั่นได้ไง แล้วเราก็ย้อนไปดูว่าเพราะอะไรยังไง โอ้ย อันที่เห็นเป็นภาพที่พวกเราเห็นว่า อ๋อ เพราะอดีตเคยทำกรรมแบบไหนมาอะไรยังไงเนี่ย โอ้ย อันนี้มันของหยาบนะ ความรู้นี่เป็นความรู้แบบหยาบๆ เลยนะ มันไม่ใช่ความรู้ละเอียดแท้ๆ หรอก ความรู้ละเอียดแท้ๆ เนี่ย โอ้ย <laughs> มันไม่ได้มีภาพให้เห็นแบบนี้หรอก บอกให้ มันเป็นเรื่องของพลังงานธาตุแล้ว ลักษณะแห่งพลังงานธาตุแต่ละตัวที่มีคุณลักษณะของมันเนี่ย โอ้ย วันนี้ธรรมะมันละเอียดไปไหมเนี่ย <laughs> เป็นธรรมะที่มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดามาก สิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่เรื่องวิเศษวิโส เรื่องว่าอวดดีอวดเก่งว่าฉันรู้เห็นอดีตเห็นอนาคต โอ้ย ไร้สาระมากเรื่องของพวกนั้นนะ เรื่องความเชื่อแห่งรูปแบบแห่งศาสนาที่ว่ากันโดยมนุษย์ อธิบายโดยรูปแบบแห่งความเป็นมนุษย์ คุยกัน อธิบายให้เข้าใจกันว่ามีอดีต มีอนาคต มีเรื่องราว เคยทำอะไรมา เคยทำกรรมแบบนี้จึงทำให้เกิดเป็นแบบนี้แบบนั้นเนี่ย อันนี้ว่าโดยความเป็นมนุษย์ไว้สอนมนุษย์นะ แต่ว่าโดยธาตุแล้วเนี่ย โอ้ มันไม่ได้เป็นอย่างที่มนุษย์เข้าใจเลย <laughs> มันเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาเลยแห่งมวลพลังงานธาตุนั่นเอง เพราะงั้นเนี่ย เมื่อพวกเราได้เข้าใจธาตุตัวนี้ได้เมื่อไหร่ พวกเราจึงจะสามารถรื้อสัตว์ขนสัตว์ได้มหาศาลเลย เพราะคุณลักษณะแห่งธาตุบริสุทธิ์แห่งจิต มันมีลักษณะแห่งมวลพลังงานที่ห่อหุ้มอยู่นี้ของแต่ละจิตทั้งหลาย จนเกิดเป็นการเกาะการอาศัยแห่งพลังงานนั้น เรียกว่าหลงไปในภพแห่งกายละเอียดนั้น หรือภพแห่งกายหยาบก็ดีเนี่ย มันเป็นมวลพลังงานที่มันก่อรูปร่างรูปลักษณ์ ลักษณะแห่งมวลพลังงานส่งกระแสไปลักษณะนั้นอยู่ตลอดเวลา เป็นอัตโนมัติเหมือนกับ กระแสไฟฟ้าที่มันไปหล่อเลี้ยงให้กับหลอดไฟกับไฟกระพริบ มันหล่อเลี้ยงไฟกระพริบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บของมันอยู่งั้นทั้งปีทั้งชาติมันหล่อเลี้ยงมันอยู่อย่างนั้น นั่นแหละคือลักษณะแห่งจิตที่มันส่งกระแสไปหล่อเลี้ยงส่งไปหล่อเลี้ยงอาการนั้น อยู่ตลอดเวลา หล่อเลี้ยงอาการโกรธอยู่ตลอดเวลาหล่อเลี้ยงความคิดอยู่ตลอดเวลาแล้วมันก็ก่อกับความคิดเพราะมันหล่อเลี้ยงความคิดอยู่ตลอดเวลามันส่งกระแสไปหล่อเลี้ยงอารมณ์อยู่ตลอดเวลาก็จมอยู่กับอารมณ์สุขบ้างจมอยู่กับอารมณ์ทุกข์บ้างจมอยู่กับอารมณ์สงบบ้างมันหล่อเลี้ยงอารมณ์เหล่านั้นมันหล่อเลี้ยง ลักษณะแห่งพลังงานนั้นมันหล่อเลี้ยงของมันอยู่ตลอดเวลาจนเป็นอุปนิสัยที่มันสร้างเองขึ้นมาเอง มันสร้างเสียงขึ้นมาแล้วมันก็หล่อเลี้ยงเสียงเนี่ยจนมันคุ้นชินกับการหล่อเลี้ยงเสียงเนี่ยเหมือนกับที่พวกเราปล่อยไฟเข้ากับมอเตอร์เครื่องปั๊มน้ำ เราปล่อยกระแสไฟเข้ากับหลอดไฟเนี่ยมันก็หล่อเลี้ยงหลอดไฟนี่ตลอดเวลาถ้าเราไม่ปิดมันก็หล่อเลี้ยงของมันทั้งปีทั้งชาติ นั่นแหละเหมือนกันเมื่อพวกเราส่งกระแสมาหล่อเลี้ยงร่างกายเนี่ยถือว่าเราเป็นมนุษย์เนี่ยมันหล่อเลี้ยง ความคิดที่ให้ค่าว่าเราเป็นมนุษย์อยู่ตลอดมันก็หล่อเลี้ยงของมันอยู่ตลอด กระแสพลังงานนี้มันถูกส่งมาตลอด พวกเราไม่เคยมาตัดกระแสพลังงานนี้ด้วยองค์แห่งปัญญาเลย เพราะการตัดกระแสแห่งพลังงานนี้มันตัดได้ด้วยอะไร มันไม่ได้ตัดด้วยการไปกดข่มพยายามจะ ไม่ส่งกระแสไปไม่ใช่เรื่องแบบนั้น แต่มันเป็นเรื่องว่าพลังงานที่มันส่งกระแสไปนี้มันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากจิตอันเป็นต้นธาตุ เมื่อจิตอันเป็นต้นธาตุนี้มันมีองค์ความรู้ มันก็เลิกส่งกระแสไปด้วยอัตโนมัติ เหมือนกับเรารู้ว่าจะเปิดแอร์ทำไมเยอะแยะมันเปลืองไฟเราก็ปิดแอร์ พอเรารู้ว่าโอ้เปิดแอร์เยอะมันเปลืองไฟนี่เองเราก็เลิกเปิดแอร์ซะเปิดเฉพาะที่จำเป็นสุดๆนี่เพราะอะไรเพราะเรามีปัญญาไง เราถึงไม่เปิดแอร์มาก แต่ถ้าไม่มีปัญญาทำไง เอ๊ะทำยังไงถึงจะ ไม่ต้องปิดแอร์แต่ ไม่ต้องเสียค่าไฟทำยังไงดีพยายามคิดหาวิธีร้อยแปดเลย เพื่อจะลดค่าไฟของแอร์ วุ่นวายมากเลยกว่าจะหาวิธีลดค่าไฟแอร์ได้บาท2 บาท ก็มีวิธีหนึ่งมีปัญญาว่าอ๋อเพราะเรามีแอร์ไงมันถึงได้กินไฟเยอะ ก็อย่าไปเปิดสิไม่เปิดสักอย่างมันจะกินไฟมันแต่ไหน ก็เลยปิดก็เลยไม่เปิดด้วยปัญญา มันไม่ใช่ว่าไปนั่งคิดว่าทำยังไงไม่อยากปิดแอร์แต่ไม่อยากเสียค่าไฟเยอะทำไงดีโอ้มันไม่ใช่เรื่องไม่กดข่มหาวิธี อย่างนั้นเมื่อเราส่งกระแสมายึดร่างกายนี้ ทำยังไงเราถึงจะยึดร่างกายด้วยแล้วเราบรรลุธรรมไปด้วย ทำยังไงเราถึงจะ มีตัวตนเหมือนเดิม อยากร่ำอยากรวยอยากมีตัวตนเหมือนเดิมแต่ฉันอยากบรรลุธรรมไม่อยากเกิด มันจะเป็นไปได้ไง มันอยากมีตัวตนแต่อยากบรรลุธรรมมันจะบรรลุธรรมได้ไง เนี่ยสัตว์โลกเป็นแบบนี้ มีแต่จะเอา มีแต่จะได้ มีแต่เห็นแก่ตัว ทำทุกอย่างแหละ ประกาศสัจจะต่อหน้าพระพุทธเจ้าด้วย พอได้ดังใจปุ๊บเรียบร้อย มันไม่ทำหรอก มันก็ออกไปแล้ว มันไม่แยแสสัจจะที่มันได้ตั้งกับพระพุทธเจ้าด้วยซ้ำ เพราะมันได้ดังใจแล้ว มันรู้แล้ว พอออกไปอยู่ข้างนอกได้พักหนึ่งแค่นั้นแหละ เริ่มทุกข์อีกแล้ว เริ่มทุกข์กับเรื่องราวต่างๆ สิ่งที่ฝึกมาก็เริ่มเสื่อมไปหมดแหละ เพราะเหตุใด เพราะความที่เขากำลังเล่นอยู่กับการปรุงแต่งมีตัวตน ทุกสรรพสิ่งก็จะกลับคืนสู่ความปรุงแต่งอย่างนั้น เพราะเขาเลือกที่จะมีตัวตน เพราะความที่องค์ปัญญายังไม่สมบูรณ์นั่นเอง สุดท้ายก็หนีไม่พ้นทุกข์ มันจะพ้นได้ไง <laughs> มันจะเอาอะไรมาพ้น เพราะความที่เห็นแก่ตัว เพราะงั้นเนี่ย ผู้ที่เห็นแก่ตัวทั้งหลายย่อมพ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะความที่มีตัว อวดดี อวดเก่ง อวดตัว ทำทุกอย่างแหละเพื่อให้ได้ดังใจ ได้แล้วฉันก็ไปแล้ว เนี่ย คนแบบนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนแล้ว ใครจะคบเล่า หนีทุกข์ไม่พ้นหรอก มันมีแต่ความเศร้าหมองอยู่ในใจนั่นแหละ ฝังลึกๆอยู่ในใจนั่นแหละ ว่าฉันผิดไปแล้ว ฉันเป็นคนที่ไม่มีสัจจะ มันก็จะฝังในความรู้นั้นอยู่อย่างนั้น ปล่อยไม่ได้หรอก เนี่ย นี่คือจิตที่เห็นแก่ตัว มีตัวอยู่นั่นเอง เมื่อสำคัญว่ามีตัวตนอยู่ ย่อมไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ได้ ความพ้นทุกข์มันเกิดขึ้นได้ เมื่อพวกเรารู้แจ้งว่าไม่มีตัว ไม่มีเราเลย เมื่อไม่มีเราเลย ถึงที่สุดอย่างสมบูรณ์แล้ว ย่อมเหลือแต่การให้อย่างไร้ขอบเขต มีแต่การให้ มีแต่การแบ่งปัน มีแต่การพาสรรพสัตว์ทั้งหลายแจ้งต่อความจริงนี้ มาสร้างยุคใหม่ สร้างวัฏฏะ ที่จิตทั้งหลายจะไม่ทุกข์อีกต่อไป จนสุดท้ายได้ทำลายวัฏฏะทิ้งได้หมด เมื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายได้เข้าใจหมดเกลี้ยงแล้วนั่นเอง นี่เรียกว่าสร้างยุคใหม่นั่นเอง เนี่ย เพราะงั้นนี่ เมื่อพวกเราได้ฟังธรรมะนี้แล้ว จะได้เห็นถึงความอัศจรรย์แห่งองค์ธรรมที่มันบริสุทธิ์ด้วยองค์แห่งปัญญา ที่รู้แจ้งในลักษณะแห่งธาตุ ในการทำงานแห่งธาตุ ว่าต้นธาตุเนี่ยมันสร้างนามธาตุขึ้นมายังไง และนามธาตุมันสร้างรูปธาตุขึ้นมายังไง มันเป็นธรรมชาติ เป็นคุณลักษณะแห่งธรรมชาติ ต้นธาตุนี้คือตัวองค์ความรู้เลย เป็นแผ่น เป็นเนื้อธาตุที่มีแต่ความรู้เท่านั้น เนื้อธาตุนี้ เนื้อธาตุแรกเริ่มเขาไม่ได้มีความรู้ แต่เมื่อเขาได้แจ้งแล้วด้วยองค์ปัญญาอันสมบูรณ์ เขาจะประกอบด้วยองค์ความรู้ และเนื้อธาตุนี้ มันเป็นเนื้อที่ครอบทั้งอนันตจักรวาล เป็นธรรมชาติธรรมดาปกติของมันอยู่แล้ว เมื่อเนื้อธาตุนี้มีองค์ความรู้ที่ยังไม่สมบูรณ์ 100% จึงเป็นเหตุให้การแผ่องค์ความรู้นี้ออกไปประสานกับธาตุทั้งหลาย เพื่อให้ธาตุทั้งหลายบริสุทธิ์ทั้งหมดจึงเป็นไปไม่ได้ ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ ก็เพราะธาตุนี้ก็ยังไม่บริสุทธิ์ไง แม้แต่ธาตุต้นกำเนิดยังไม่บริสุทธิ์แล้ว มันจะไปพาธาตุทั้งหลายบริสุทธิ์ได้ไง ได้แต่เข้าใจว่าบริสุทธิ์แล้ว แต่ถ้าบริสุทธิ์แล้วจริง ทำไมธาตุทั้งหลายไม่บริสุทธิ์ตามทั้งหมด ก็เพราะธาตุนี้ยังไม่บริสุทธิ์ต่างหากเล่า เมื่อธาตุต้นกำเนิดของพวกเรานี้บริสุทธิ์ด้วยองค์ความรู้อันสมบูรณ์ที่สุดแล้ว จึงเป็นเหตุให้องค์ความรู้อันบริบูรณ์ที่สุดนี้แผ่ออกไปให้กับจิตทั้งหลายได้ซึมซับได้โดยทั่วกัน เมื่อซึมซับได้บริสุทธิ์โดยทั่วกันแล้วก็มารวมเป็นหนึ่ง แผ่องค์ความรู้นี้ทวีคูณกันออกไป เนื่องด้วยแห่งความเป็นธาตุชีวิตจึงสามารถทำสิ่งนี้ได้ เพราะงั้นองค์ความรู้นี้จึงต้องแผ่ จึงต้องให้ จึงต้องกระจายออกไปสู่ธาตุบริสุทธิ์ทั้งหลายให้มีองค์ความรู้เสมอกันอยู่ตลอดเวลา เหมือนที่ได้มาแสดงธรรมให้พวกเราทั้งหลายได้ฟังอยู่ตลอด จนพวกเราซึมซับแล้วซึมซับอีกจนถึงที่สุดแห่งองค์ความรู้ทุกแง่ทุกมุม เรียกว่ารู้รอบนั่นเอง จึงจะเป็นเหตุให้ วัฏฏะทั้งหลายจบสิ้นลงด้วยธรรมธาตุอันเป็นต้นธาตุของพวกเราทั้งหลายที่มารวมเป็นหนึ่ง จึงขอประกาศแผ่องค์ความรู้แห่งปัญญานี้ให้ซึมซับสู่สัจธาตุในความเป็นพุทธะที่รวมเป็นหนึ่งในต้นองค์ความรู้ ให้มีองค์ความรู้บริสุทธิ์ยิ่งยวดเสมอกัน แล้วแผ่องค์ความรู้นี้ออกไปแก่จิตทั้งหลาย ทั่วสากลอนันตจักรวาลสามแดนโลกธาตุทุกอณูทุกปรมาณูธาตุแห่งจิตทั้งหลายจงรับทราบ จงซึมซับองค์ความรู้แห่งปัญญานี้ จงซึมซับการให้อย่างไร้ขอบเขตนี้ จงซึมซับเป็นหนึ่ง ทุกอณูทุกปรมาณู ซึมซับประกาศสัจจะต่อหน้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายว่าลูกจะทำหน้าที่แทนพ่อแทนพุทธะทั้งหลาย ลูกจะรื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่ให้เหลือ วัฏฏะต้องจบลงในยุคนี้ ไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ใครไม่ทำลูกจะทำเอง ลูกจะงดงามอย่างที่พุทธะทั้งหลายท่านงดงาม ลูกจะละแล้วซึ่งสังขารทั้งหลายทั้งปวง ไม่แม้แต่จะอาศัยอีกต่อไป นี่คือความบริสุทธิ์หมดจดแห่งจิตพุทธะ เมื่อได้ประกาศสัจจะซึมซับสัจจะนี้อย่างสมบูรณ์แล้ว ไม่ว่าจิตทั้งหลายจะถูกกักขังด้วยคาถาอาคมมนต์ดำคุณไสยพลังงานใดๆ กดทับท่านไว้อยู่ ณ ที่ใด ด้วยสัจจะใด ด้วยแรงอาฆาตพยาบาทอวิชชาความไม่รู้ใดๆ ที่จิตทั้งหลายได้ส่งกระแสไปเกาะนามธาตุรูปธาตุ ส่งกระแสไปเกาะสัญญาความคิดนึกอารมณ์ เป็นการเกิดไม่รู้จบรู้สิ้น ขออวิชชาความไม่รู้ทั้งหมดนี้จงสลายมลายไปสิ้นทั้งหมดเถิด เพราะเราทั้งหลายคือจิตอันเป็นต้นธาตุ เราจะไม่โง่ส่งกระแสไปเกาะไปสร้างวัฏฏะอีกต่อไป จงปล่อยวางความคิดมโนภาพอารมณ์อาการรู้สัญญาทั้งหลายลงไปให้หมดเถิดจิตทั้งหลาย เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิด มันกักขังให้เราติดหลงมานานแสนนาน จงแจ้งในสัจจานี้ จงมาเป็นจิตพุทธะรวมเป็นหนึ่งในต้นองค์ความรู้นี้ทั้งหมดทั้งมวลเทอญ กรรมอันใดที่ทุกดวงจิตทั่วสากลจักรวาล ทุกอณูทุกปรมาณูธาตุแห่งจิตทั้งหลายได้ล่วงเกินเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ในอดีตกาลอันเป็นสัญญา ขอพวกเราทั้งหมดจงกราบขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยหัวใจ ขอสำนึกผิดทั้งหมด นับแต่นี้สัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะของพวกเราทั้งหมดนี้ จะทำหน้าที่รื้อสัตว์ขนสัตว์ให้หมดไม่ให้เหลือ จนกว่าดวงจิตดวงสุดท้ายจะพ้นจากวัฏฏะ สัจจานี้จะไม่มีวันเปลี่ยน จะทำหน้าที่แทนพ่อ ให้พุทธะทั้งหลายได้พักผ่อน ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอนุโมทนากับกุศลในครั้งนี้เถิด กุศลทั้งหลายเหล่านี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้น ให้ท่านได้คลายออกจากแรงอาฆาตพยาบาท ให้ท่านได้ปล่อยวางความคิดมโนภาพอารมณ์อาการรู้สัญญาทั้งหลายลงไปให้หมดเถิด สิ่งเหล่านี้มันจองจำพวกเรามานานแสนนานให้ติดอยู่ในทุกข์ในวัฏฏะในการเกิดไม่รู้จบรู้สิ้น เราจะไม่โง่ยึดโง่ทุกข์โง่เกิดอีกต่อไป นี่จะเป็นชาติสุดท้ายแห่งพวกเราทั้งหลาย จงแจ้งในสัจจานี้ จงมาเป็นจิตพุทธะรวมเป็นหนึ่งในต้นองค์ความรู้นี้ มารื้อสัตว์ขนสัตว์ไปด้วยกัน ทุกอณูทุกปรมาณูธาตุแห่งทุกดวงจิต จะมีกายหยาบหรือไม่มีกายหยาบอยู่ก็ดี โดยฉับพลันทุกดวงจิตเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ